ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ ฮานอยพิเศษเดินขี้เหร่อยู่ครับ <laughs> เดินขี้เหร่จริงๆไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ฮานอยพิเศษนี่ยังเจาะไม่เข้าเลย ลุ้นต่อวันนี้ครับวันนี้น่าจะมีเด็ดๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นนะครับต้องลุ้นต่อครับวันนี้ฮานอยพิเศษเด่นครับ สองเจ็ดครับ ติดเบิ้ลไปก่อนนะครับสองสองเจ็ดเจ็ดครับ ขารูดขาวิ่งจัดสองครับขารูดขาวิ่งจัดสองครับ จ่อครับ สามสอง สี่สอง เจ็ดสอง แล้วก็ชุดเจ็ดครับ สามเจ็ด สี่เจ็ดครับ หลักร้อยใส่เจ็ดครับหลักร้อยใส่เจ็ด หลังจากที่เปิดตลาดมาไอ้หลังจากที่เปิดมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สิบ สิบห้า ฮานอยพิเศษเป็นอะไรไม่รู้ครับ <laughs> มาเลยแปลกๆมาเลขซ้ำๆเดิมๆอ่ะ สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดหกอยู่นี่ไง สี่เจ็ดหกห้าเออสี่ห้าหกเจ็ด สี่ สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดว่าไปวินได้นะท่าน สำหรับคนชอบเลขไหลนะครับสำหรับคนชอบเลขไหลนะ และเจ็ดหลังจากห้ารอบที่ผ่านมาเจ็ดหายไปรอบเดียวเองไง และเมื่อวานเจ็ดเด้งบนล่างเลย เนาะลองพิจารณาขอให้มาต่อครับขอให้เจ็ดขอให้สองเจ็ดมาคู่เลยวันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับผมลองพิจารณาดูเนาะไอ้ที่เดินดีไอ้ที่เดินดีผมว่ามีฮานอยวีกับฮานอยปกติก็ถือว่าโอเคฮานอยปกติถือว่ายังเจาะไม่เข้าจริงแต่ตัวฟันมาสองรอบนะครับสำหรับฮานอย วี พี นี่แทบไม่ต้องพูดถึงเลยฮานอย วี พี นี่ แทบจะไม่หลุดยังไม่หลุดเลยฮานอย วี พี ยังไม่หลุดเลยนะ ขอให้เดินต่อครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันฮานอยพิเศษออกผล สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับเมื่อวานเมื่อวานฮานอยเฉพาะกิจมาฮานอยวีมาฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษมาฮานอยปกตินะครับห้าเมื่อวานห้าหลักร้อย มาเห็นมาหมดเลยตั้งแต่ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ก็ลองดูนะครับลองเอาฮานอย เฉพาะกิจมาเทียบดูได้เนาะ โอเคครับขอให้โดยฮานอยพิเศษครับจากช่องอาร์ตนี่คืออีกครับ